เบื่อไหมคะเรื่องปัญหาสายไฟทีวีมันรกมันรกหูรกตามันเกะกะลูกตาไปหมดเลยวันนี้นะคะ Mint Million ก็มีเทคนิคการเก็บสายไฟตั้งแต่ต้นนะคะของงาน built-in มาฝากค่ะอ่ามาดูกันเลยตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งทีวีของชั้นล่างนะคะเป็นชุดตู้ทีวีตู้ใหญ่เลยนะคะเป็นชุด built-in นะคะตรงสีดำๆเนี่ยค่ะติดลามิเนต backing ไม้ไว้เพื่อรอที่จะติดตัวขาแขวนทีวีนะคะและจะเห็นมีช่องนี้เห็นไหมเห็นไหมคะทุกคนช่องนี้นะคะก็จะเป็นที่ร้อยสายไฟแบบนี้พอปิดเข้าที่แล้วนะคะทุกคนจะไม่ต้องเห็นมันงานมันจะเรียบร้อยอะสายไฟก็จะอยู่ข้างหลังเราจะมีช่องข้างบนใช่ไหมคะตรงนี้คือติดทีวีตรงนี้สายทีวีนะคะก็เข้าตรงนี้นะคะสายทีวีเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวข้างล่างก็จะมีเห็นไหมคะ ข้างล่างก็จะมีตำแหน่งนี้ เพื่อที่อ่าตัวกล่องสัญญาณที่เราจะต้องแบบกดรีโมทนะคะก็จะวางไว้ตรงนี้สายก็สามารถที่จะร้อยเข้าตรงนี้ขึ้นข้างบนได้เห็นไหมแบบนี้คือสายทีวีจะไม่รกหูรกตาไม่รุงรังนะคะแล้วก็มีซ่อนข้างล่างอีกหนึ่งตำแหน่งนี่เห็นไหมปลั๊กนะคะก็จะอยู่ตรงนี้อ่าเข้าไปดูกันใกล้ๆดีกว่าปลั๊กก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเสียบก็ตรงนี้ได้เลยสัญญาณทีวีสัญญาณแลนคอมพิวเตอร์นะคะก็จากตรงนี้ได้เลยตรงนี้มันก็จะเชื่อมกับสายนี้เห็นไหมจะเชื่อมกับรูนี้คือร้อยขึ้นมาจะเชื่อมกับรูนี้แล้วก็จะไปเชื่อมกับตำแหน่งที่ backing หลังทีวีนะคะนี่ทุกคนมองภาพออกแล้วใช่ไหมสามตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งนี้จะเป็นช่องนะคะเราก็สามารถหยิบสายต่างๆเสียบปลั๊กได้ง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ร้อยขึ้นไปอันนี้เป็นตำแหน่งที่จะวางพวกกล่องรับสัญญาณต่างๆนะคะก็จะมีสายออกมาจากรูนี้อ่าแล้วก็ต่อขึ้นทีวีไปเจอกันที่รูนู้นฉะนั้นสายทีวีต่างๆสายสัญญาณจะไม่รกไม่รุงรังนะคะแล้วคือมันเป็นการวางแผนตั้งแต่ต้นนะคะสำหรับการทำงาน built-in นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะ Mint Million จะมา test ทดสอบนะคะว่าสายเนี่ยที่เราจะจำลองเป็นสายทีวีเนี่ยมันจะผ่านช่องที่เราเตรียมไว้ได้ไหมก็คือจะทดสอบว่ามันจะไม่รกนะคะแล้วมันก็ใช้งานได้จริงๆนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะสมมุติว่าอันเนี้ยติดตั้งทีวีแล้วนะคะอันเนี้ยเป็นสายทีวีอ่าอันนี้เป็นสายทีวีนะแล้วเราก็คือ เดี๋ยวให้ดูก่อน ก็คืออันเนี้ยมันจะถูกปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหมอ่าคือเป็นแบบนี้เลยแต่พอเราจะต้องการเสียบทีวีนะคะเราก็จะต้องแกะออก นี้แล้วก็แกะอันนี้ด้วยอย่างนี้เห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวจะแหย่สายเข้าไปแล้วนะปึ๊บอ่าอันนี้เป็นสายทีวีนะคะสมมติว่าติดตั้งทีวีแล้วเราก็จะมาเห็นสายมันก็จะเดินเดินเดินมานะคะมาที่ตำแหน่งนี้ อ่าเจอตำแหน่งนี้ปุ๊บสายทีวีเราจะต้องเอาไปเสียบกับปลั๊กใช่ไหมคะแล้วก็หย่อนลงไปอีกหย่อนลงไปอีกหย่อนลงไปอีกอ่าเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะคะสายมันก็จะลงไปลงไปนะคะก็จะมาโผล่ข้างล่าง แบบนี้แล้วก็เอามาเสียบปลั๊กเลยค่ะนี่ เรียบร้อย ตอนนี้นะคะทุกคนปลั๊กทีวีที่เราสมมุติไว้นะคะก็ได้ถูกเสียบติดตั้งแล้วนะคะก็คือได้เสียบเข้าเต้ารับแล้วนะคะข้างล่างเห็นไหมว่าปลั๊กทีวีเนี่ยอ่าเนี่ยอันนี้คือปลั๊กทีวีใช่ไหมมันจะไม่รกมันจะไม่ออกมาวุ่นวายข้างนอกเลยนะคะเพราะว่าเราวางแผนแล้วนะคะว่าให้เก็บสายไฟให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะเดี๋ยวคราวนี้มิมิเลียนะคะก็จะสาธิตการที่เอาสายจากข้างล่างนะคะขึ้นข้างบนยังไงทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสายตรงนี้ล่ะสายที่เราจะไว้กล่องรับสัญญาณมันจะดึงขึ้นไปติดกับเสียบกับทีวีได้ยังไงนะคะเดี๋ยวจะทดลองให้ดูค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวจะมาทดสอบนะคะการดึงสายไฟสายพ่วงที่จะต่อสัญญาณเข้ากับตัวรับสัญญาณขึ้นมาต่อกับทีวีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะคะแต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงค่ะอุปกรณ์ช่วยก็จะเป็นนี่เลยค่ะเชือกเชือกหรือสลิงอะไรก็ได้นะคะที่ทุกคนมีง่ายๆเลยนะคะอันนี้นะคะสมมุติว่ามันเป็นสายสัญญาณที่จะเอาขึ้นไปต่อกับทีวีถ้าบ้านทั่วไปใช่ไหมคะก็จะต่อกล่องกล่องปุ๊บก็คือจะต่อขึ้นทีวีอย่างนี้เลยสายมันก็จะรกรุงรังใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยคือมินเมเลียนคิดมาให้แล้วนะคะเทคนิคนะคะเราก็จะ หย่อนสาย หย่อนเชือกหย่อนสลิงหรืออะไรก็ได้นะคะที่เป็นเส้นๆนะคะลงไปก่อนนะแล้วก็เอาออกมาตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็จะผูกผูกสายอย่างนี้เห็นไหมผูกอย่างนี้ให้ให้แน่นหน่อยนะแต่อย่าแน่นเกินไปนะคะต้องแกะได้นะอันนี้เป็นสายสัญญาณ ปึ๊บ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 ดูซิว่าจะเป็นยังไงมาแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมเห็นไหมคะว่าการที่วางแผนตั้งแต่ต้นนะคะการทำงาน built-in จะมาบอกว่าเอ้ยไม่ได้วางแผนไม่เตรียมไว้นะคะจะทำให้สายไฟมันรกรุงรังฉะนั้นเราต้องวางแผนตั้งแต่ต้นสำหรับงาน built-in นะคะเพราะว่าการแก้มันคือมันเสียเงินสองเท่ามันเสียเวลาฉะนั้นต้องการที่จะไม่ให้สายไฟรกรุงรังคือต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นต้องบอกช่างตั้งแต่ต้นต้องบอกนักออกแบบตั้งแต่ต้นนะคะถ้าเกิดนักออกแบบที่เขาไม่ได้คิดตรงนี้ให้คุณอะคือไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวสายไฟจะรกรุงรังก็จะมีหลายบ้านค่ะที่เจอมาคือก็สายไฟก็จะปล่อยรกๆแบบลำให้มันรกหูรกตาอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ว่ามิมิเล็กก็จะคิดให้เทคนิคนี้นะคะทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะคะไม่ห่วงเลยอยากให้ทุกคนได้เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะจะได้ไม่ต้องรกหูรกตาไหนๆเสียตังค์ทำแล้วนะคะก็บอกเขาตั้งแต่ต้นนะว่าแบบไม่อยากให้สายไฟรกเก็บให้หน่อยได้ไหมหรือคุณจะเอาคลิปนี้นะคะให้กับนักออกแบบหรือช่างที่คุณกำลังจ้างอยู่ดูก็ได้ค่ะไม่ห่วงเลยขอบคุณมากๆนะคะที่ดูจนจบไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ